ยินดีต้อนรับสู่ช่อง USA Auto Car Review แหล่งรวมรีวิวที่ครอบคลุมทุกยานพาหนะตั้งแต่ซูเปอร์คาร์สุดล้ำสมัย ไปจนถึงเทคโนโลยีการคมนาคมแห่งอนาคตทั่วโลก และในวันนี้เราขอพาทุกท่านไปสัมผัสกับที่สุดของความหรูหราแห่งการเดินทางข้ามคืนในประเทศไทย กับรถไฟ Royal Thailand Night Express รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ยกระดับการเดินทางทางรางให้กลายเป็นประสบการณ์สุดพิเศษ รถไฟ Royal Thailand Night Express สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยผสมผสานความงามแบบไทยร่วมสมัยเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อมอบความสะดวกสบายความปลอดภัยและความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยให้กับผู้โดยสารตลอดเส้นทาง รถไฟขบวนนี้ให้บริการในเส้นทางระยะไกล เช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่และกรุงเทพมหานครหาดใหญ่โดยเน้นความสะดวกในการเดินทางกลางคืนพร้อมการพักผ่อนแบบหรูหรา ดีไซน์ภายนอกของรถไฟสะดุดตาด้วยโทนสีกรมท่า ทองและเงินพร้อมลวดลายช้างไทยซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติไทย บนตัวตู้รถไฟมีแสงไฟเลดที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในเวลากลางคืน ขณะเคลื่อนที่ผ่านชนบทหรือภูเขาในยามค่ำคืน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในของขบวนรถ จะพบกับการตกแต่งที่ประณีตและหรูหราโดยแบ่งออกเป็นหลายระดับห้องโดยสาร ได้แก่ห้องดีลักซ์สวีทชั้นหนึ่งห้องโดยสารชั้นหนึ่งมาตรฐานห้องนอนชั้นธุรกิจและห้องโดยสารชั้นสองแบบปรับปรุง ห้องดีลักซ์สวีทมีเตียงคู่ฝักบัวส่วนตัวหน้าต่างอัจฉริยะระบบควบคุมด้วยระบบสัมผัสและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี สำหรับห้องนอนชั้นหนึ่งและธุรกิจจะมีเตียงเดี่ยวหรือคู่พร้อมม่านหรือประตูเลื่อนเพื่อความเป็นส่วนตัวสูงสุด บรรยากาศภายในตกแต่งด้วยไม้สักแท้แซมด้วยผ้าไหมไทยโคมไฟอ่อนสบายตาและการจัดดอกกล้วยไม้สดเพื่อสร้างกลิ่นอายแบบไทยแท้ในสไตล์ร่วมสมัย ทุกห้องติดตั้งระบบเก็บเสียงระบบควบคุมอุณหภูมิและพื้นที่เก็บของแบบซ่อนที่ทันสมัย ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้เดินทางนานหลายชั่วโมง พื้นที่ส่วนกลางของขบวนรถก็ไม่แพ้กัน โดยมีห้องอาหารพร้อมเมนูอาหารไทยแท้เช่นต้มยำกุ้งผัดกะเพราข้าวเหนียวมะม่วงและเครื่องดื่มหลากหลายอีกทั้งยังมีโซนครัวเปิดให้ชมการปรุงอาหารแบบสดๆและโซนรับประทานอาหารสไตล์เล้าพร้อมดนตรีไทยคลอเบาๆ อีกจุดเด่นคือห้องชมวิวแบบพาโนรามาที่ผู้โดยสารสามารถชมทัศนียภาพได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำหรือเมืองต่างๆผ่านกระจกใสขนาดใหญ่พร้อมเครื่องดื่มและหนังสือให้เลือกหยิบอ่านเพื่อความผ่อนคลาย รถไฟรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยหัวรถจักรไฮบริดรุ่นใหม่ ที่ใช้ระบบไฟฟ้าร่วมกับเครื่องยนต์ดีเซลปล่อยมลพิษต่ำ ทำให้เงียบและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นระบบช่วงล่างแบบ Active Suspension และเบรกอัจฉริยะช่วยให้การเดินทางราบรื่น ลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความปลอดภัย เทคโนโลยีภายในรถไฟล้ำสมัยมากผู้โดยสารสามารถควบคุมสิ่งต่างๆ ภายในห้องโดยสารผ่านหน้าจอสัมผัส ตรวจสอบเส้นทางแบบเรียลไทม์เชื่อมต่อ Wi-Fi และใช้แอปมือถือของรถไฟเพื่ออัปเดตข้อมูลการเดินทาง ระบบความปลอดภัยก็เพิ่มขึ้นด้วยกล้องวงจรปิด เอ ไอ การสแกนลายนิ้วมือสำหรับห้องโดยสารชั้นหนึ่ง และปุ่มแจ้งเหตุฉุกเฉินในทุกตู้โดยสาร รถไฟรุ่นนี้ยังใส่ใจผู้โดยสารทุกกลุ่ม โดยมีห้องโดยสารสำหรับผู้ใช้วีลแชร์ ป้ายอักษรเบรลสำหรับผู้พิการทางสายตา และระบบประกาศหลายภาษาเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม อีกหนึ่งเอกลักษณ์คือระบบความบันเทิงที่เล่าเรื่องราวของวัฒนธรรมไทย ผ่านภาพยนตร์สารคดีนิทานพื้นบ้านและคลิปท่องเที่ยวตามภาคต่างๆ ซึ่งสามารถเลือกชมได้จากหน้าจอส่วนตัวภายในห้องโดยสาร สำหรับนักธุรกิจรถไฟนี้ยังมีห้องประชุมส่วนตัว Wi-Fi ความเร็วสูงและมุมทำงานแบบเงียบสงบเหมาะสำหรับการเดินทางข้ามจังหวัดในเวลากลางคืนโดยไม่เสียเวลา Royal Thailand Night Express สองพันยี่สิบห้า คือสัญลักษณ์ของการเดินทางที่สมบูรณ์แบบ ผสมผสานความงามแบบไทยความสะดวกแบบทันสมัยและความปลอดภัยเข้าด้วยกันทำให้การเดินทางด้วยรถไฟไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่เป็นประสบการณ์ระดับ ห้า ดาวที่ไม่ควรพลาด หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในเทคโนโลยียานยนต์ การคมนาคมแห่งอนาคตและการรีวิวรถไฟและรถยนต์ทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง USA Auto Car Review เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีจากพวกเราแล้วพบกันในรีวิวถัดไปครับ